สวัสดีค่ะ พบกับเบียร์ในรายการ TIPZONE Vlog บอกต่อร้านดีที่นี่พระราม 3 รายการสุดชิคคอนเทนต์สุดเก๋ที่จะพาคุณไปกินเที่ยวชิมช็อปไลฟ์สไตล์ต่างๆ มากมายในพื้นที่พระราม 3 ถ้าคุณมีร้านดีหรือร้านของคุณเด็ด ร้านของคุณอร่อยเป็นร้านลับๆ inbox มาบอกเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยว้าวแล้ววันนี้เนี่ยเบียร์จะไม่มาร้านนี้เลยไม่ได้ เป็นร้านหนึ่งเดียวในดวงใจของคนในพื้นที่พระราม 3 เขารีวิวกันว่าเด็ดมากๆ อาหารดีมากๆ หมูกรอบนี่คือเลิศ ร้านนี้เนี่ยเขาแนะนำมาว่าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากทิพยประกันภัยพระราม 3 ก็คือร้านเจเบิ้มนี่เอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในร้านนี้เขามีอะไรถึงได้เป็นขวัญใจของคนพระราม 3 ขนาดนี้ตามไปดูเลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปคุยกับเจ๊ เดี๋ยวเบียร์ขอใส่หน้ากากอนามัยก่อนนะคะ อ่ะละค่ะ พร้อมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊โหกำลังลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยเหรอคะ
อ้าวสวัสดีเลยค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็มาอยู่กับเจ๊เบิ้มนะคะ เจ้าของร้านกะเพราเจ๊เบิ้ม ที่ทุกคนเนี่ยการันตีว่าอร่อยเด็ดดวงที่สุดเลยนะคะ ร้านของเจ๊อยู่คู่กับพระราม 3มานานกี่ปีแล้วคะเจ๊
10 กว่าปีค่ะ
10 กว่าปี ร้านของเจ๊เนี่ยมีอะไรที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเขาอยากจะรีวิวเขาบอกว่าต้องมาต้องมาพูดต้องมาคุยต้องมาชิมร้านนี้ให้ได้เลยอะค่ะเจ๊
กะเพราหมูกรอบเป็นที่หนึ่งเลยค่ะแล้วก็ผัดชาปลาดุกผัดพริกเผาทะเลปลาดุกผัดชากะเพราเป็ดผัดผงกะหรี่ทะเลผัดผงกะหรี่หมูกรอบก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกกะเหลาเลือดหมู
พอแล้วค่ะเจ๊แค่เจ๊พูดมาขนาดนี้น้ำลายเบียร์เนี่ยเต็มไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าอาหารที่เจ๊แนะนำมาเมื่อกี้เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงและรสชาติจะเป็นยังไง โอ้โหอาหารมาขนาดนี้นี่เรียกน้ำย่อยทุกคนเลยใช่ไหมคะตอนนี้เพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างคะกับข้าวพูนจานอย่างที่เจบอกเลยว่าเรากินอิ่มลูกค้ากินอิ่มแม่ค้าก็อยู่ได้สุดยอดมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน
ค่ะน้องเดียยังไม่หมดนะคะยังมีเมนูเด็ดอีกนะคะกะเพราหมูกรอบ
อ้าว พระเอกของเรากะเพราหมูกรอบที่เจบอกว่ากรอบสนั่นเมืองนะคะ
ค่ะแล้วหมูกรอบพริกเกลือหมูกรอบซีอิ๊วดำหวานแสนอร่อยที่สุดเลยค่ะ
หมูกรอบ หนูขอชิมโชว์เลยได้ไหมคะขออนุญาต
ได้ค่ะ
ถอดหน้ากากชิมก่อนนะคะไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่ได้ยินว่าเสียงหมูกรอบเนี่ยมันกรอบขนาดไหนขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ก่อนคุยกับเจ๊ขอชิมหมูกรอบก่อนเลยค่ะเจ๊เพราะเจ๊บอกพระเอกของเจ๊ใช่ไหมคะหมูกรอบ
ได้ค่ะ
นี่นะคะ หมูกรอบที่เห็นริ้วชัดเจนนะคะทั้ง3ชั้นทั้งเนื้อทั้งมันและหนังที่กรอบสุดๆ หมูกรอบเจ๊อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
สุดยอดจริงๆ เจ๊ทำยังไงคะหมูกรอบเจ๊ถึงได้อร่อยขนาดนี้
โอ้กว่าจะทำมาได้ก็ยากนะคะแต่ว่าเราปรุงด้วยใจถึงได้ใจลูกค้า
ทีเด็ดค่ะปรุงด้วยใจ
กะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบอะเจ๊รีวิวกะเพราหมูกรอบค่ะมาเรามาลองหน่อย
ค่ะ ค่ะ
หมูกรอบนะคะที่ขนาดผัดขนาดนี้เนี่ย ยังหมูยังกรอบอยู่เลยนะคะเจ๊แนะนำเมนูไหนอีกคะ
กุ้งผัดพริกเผาค่ะ
กุ้งผัดพริกเผานะคะ
ค่ะ
วันนี้หนูต้องอ้วนแน่ๆเลยอะ
ไม่หรอก
กุ้งเป็นตัวๆเลยนะคะที่เจ๊จัดให้หลายตัวจริงๆค่ะ
<laughs>
สุดยอดจริงๆ
ค่ะ
แนะนำเลยนะคะเมนูนี้น้ำพริกเผาสุดๆมากๆเลยค่ะ
ผัดผงกะหรี่ค่ะ
เจ๊ตอนนี้หนูเริ่มอิ่มแล้วนะ
ทีละนิดทีละหน่อย
ผงกะหรี่ของเจ๊นะคะกลิ่นเครื่องแกงกะหรี่สุดมากจริงๆ
ค่ะ ผัดชาปลาดุก
ผัดชาปลาดุกนะคะปลาดุกของเจ๊นะคะเจ๊ให้เต็มๆเลยนะคะ ทุกชิ้นของเจ๊เนี่ยไม่ได้มาเป็นเศษปลาดุกนะคะทุกคนยังไงก็อิ่มค่ะพี่ อันนี้อร่อยจริงค่ะ สุดยอดน้ำเครื่องผัดฉ่านะคะเข้าไปอยู่ในเนื้อปลาดุกเลยค่ะ นุ่มละมุนลิ้นออกเค็มนิดนึงออกเผ็ดหน่อยนึงนะคะกลิ่นผัดฉ่าสุดยอดค่ะพี่อันนี้แนะนำจริงๆค่ะพระเอกของเจ๊คือหมูกรอบใช่ไหมคะพระรองให้เลย ผัดฉ่าปลาดุก เจ๊ ปลาก็เน้นๆเนื้อเน้นๆตัวใหญ่ขนาดนี้กุ้งก็เยอะขนาดนี้หมูกรอบเจ๊ก็มาโหมาทั้งแพ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะเจ๊
40 กับ 50 ค่ะ
40 กับ 50 บาทคุณพระ
แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะคะ
แล้วแต่ลูกค้าสั่งสุดยอดมากๆเลยนะคะ
เพราะว่าเราต้องการให้ลูกค้ากินอิ่มเราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้เราถือหลักเกณฑ์นี้ค่ะ
กินอิ่ม เจ๊ทำขนาดนี้ถึงได้ว่านะคะ <laughs> ทุกคนการันตีและรีวิวว่าต้องมาร้านเจ๊เบิ้มเจ๊ถึงได้เป็นที่รักของทุกคนมาถึง10 ปีขนาดนี้นะคะเจ๊
ค่ะ อัญเชิญ
ไข่เยี่ยวม้าของเจ๊นะคะเจ๊ไม่ได้มาแค่เป็นเสี้ยวๆนะเจ๊มาเป็นลูกนะคะพร้อมกะเพราหมูสับนะคะ
ค่ะ
ใครที่เคยไปทานกะเพราร้านไหนแล้วผิดหวังนะคะร้านเจ๊เบิ้ม original จริงๆเมนูต่อไปเรามาเยียกน้ำย่อยมาเยียกน้ำย่อยดีกว่าค่ะ
เรียกเรียกไม่ใช่เรียก เอาละ นี่เริ่มพันแล้วอ่ะ4 3 2 action
เมนูต่อไปเรามาเรียกน้ำย่อยพี่ตากล้องดีกว่าค่ะต้มเลือดหมูดูเครื่องสิคะ สุดมากเจ๊จานนี้เท่าไหร่คะเจ๊
50 บาทค่ะ
50 บาทคุณพระเยอะมากดูหมูที่เจ๊ให้ดูเลือดหมูนะคะ ดูเครื่องในนะคะสุดพี่อย่าเพิ่งน้ำลายไหลสิคะ เป็นต้มเลือดหมูที่ล้างปากได้เป็นอย่างดีเลยตอนนี้ของกินเยอะมากเบียร์ทานจะไม่ไหวแล้วนะคะเจ๊
คุณเบียร์ยังไม่หมดค่ะเรายังมีขนมจีบทำเองนะคะ
ยังไม่หมดอีกเหรอคะเมนูเด็ดของเจ๊สุดยอดมาก
อร่อย มากๆนวดเองทำเองปั้นเอง
คุณพระ
ทำเองปั้นเองคนทำคนนี้นะคะครูเต็มค่ะ
คุณพระ ครูเต็มนะคะ
ค่ะ
มาจากพระราชวังหรือเปล่าคะท่าน สวัสดีค่ะเดี๋ยวต้องขอชิมหน่อยนะคะขนมจีบตำรับชาววัง หมูนะคะ ชิคโชต้อง
มือไม่ต้องสั่นละค่ะ
มันน่าทานมากเลยค่ะ
รับรองว้าว
หมูเด้งมากค่ะเจ๊
ค่ะ
ละมุนมากวันนี้คุ้มแล้วค่ะที่มาร้านเจ๊เบิ้ม เจ๊ฝากร้านนิดนึงค่ะเจ๊
ฝากร้านค่ะร้านเจ๊เบิ้มนะคะครัวกะเพราเจ๊เบิ้ม
อยู่ที่ไหนคะ
พระราม 3ซอย64ตรงข้ามเซเว่นค่ะเรียนเชิญลูกค้านะคะแวะมาทานกันเปิด 7 โมงเช้าปิด 2 ทุ่มค่ะ
ร้านอร่อยขนาดนี้ TIPZONE Vlog บอกต่อเราจะไม่การันตีได้ยังไงวันนี้นะคะถ้าทุกคนเห็นป้ายร้านนี้เรามีป้ายมาการันตีได้เลยนะคะว่าความอร่อยของร้านเจเนี่ยเป็นยังไงถ้าเจได้ป้ายนี้นะคะติดประกาศไว้ทุกคนจะยืนยันแน่นอนว่าร้านเจอร่อยจริงต้องลอง
ขอบคุณค่ะ ทิปโซนบอก
ทิปโซน Vlog บอกต่อร้านดีที่นี่พระราม 3 เย้
ต่อร้านดีที่นี่พระราม 3
มากันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณทิปโซนนะคะที่ช่วยมาโปรโมทร้านเจ๊เบิ้มครัวกะเพราเจ๊เบิ้มก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกต้มยำของเจ๊เบิ้มนะคะพระราม 3/64 พร้อมขนมจีบของครูเตรมที่เราเป็นหุ้นส่วนซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณทิปโซมากๆนะคะ